อ่านะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ได้ สั่ง เครื่องเจียนะครับ เครื่องเจียนะครับ ได้สั่งมานะครับ มาถึง ก็ พอแกะแล้วนะก็ได้แกะไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนแกะให้ดูนะครับ ก็ของ maktec นะครับ เป็น แบบตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แปะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดโวลต์นะครับ ตัวนี้เราไม่พูดถึงมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เวลากดนะครับนี่นะครับจะจะมีไฟนะครับโชว์แบตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของอตัว เวลาเราใช้งานนะครับ จะเป็นการกดนะครับ ถ้าเรากดค้างก็จะไวขึ้นนะครับ มันเริ่มใช้งานไวขึ้นนะครับ กด ตัวนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตัว แบตนะมีสองก้อนนะครับ แบตมีสองก้อน สายสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ น็อต ตัวป้องกันสะเก็ดไฟ ป้องกันใบแปะ แถม ใบ เจียนะครับ ใบเจียห้าใบนะครับ ก็เป็นใบบางนะครับ ใบสามมิลนะครับนี่ ตัวจับนะครับยึด แล้วก็ตัวถอดนะครับ ประแจถอด อ่านะครับ เราก็มาลอง อ่าเครื่องเจียนะครับ เครื่องเจียไร้สายนะครับ การใช้งานมันก็ไม่ได้ยากนะครับอ่ามันเป็นระบบที่ว่า กดนานยิ่งไวนะครับ มันจะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ผมก็ประกอบกับอ่า กับใบเจียตัวเดิมนะครับ ใบเจียตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นกดนะครับ ถ้ากดค้างนะครับ มัน ถ้าเรากดค้างนะครับ กดค้างนี้นะครับ มันก็จะความไวมันจะเพิ่มนะครับ เพิ่มจนถึงจุดของของเครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาลองคร่าวๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวจิบ อ่ะ อ่ะ อีกอย่างนะครับ ตัวนี้ปุ่มตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ เวลาเรากดไปแล้วเราล็อกได้นะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ พันสองร้อย วัตต์นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ต่อรอบนะครับ อ่ะนะครับ เอามาลองให้ดูนะครับ ว่าเออการใช้งานมันก็โอเคนะครับ อ่า ความเสถียรมันก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง มีอะไรที่ ได้ อัปเดต เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็คือ ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ เรื่องสั่งซื้อสั่งอะไรมาลองนะครับ เพราะว่า ทำงานนะครับ ทำงานไม่ว่างเลยนะครับ
ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ